เอ๊ยเออ คำถามต่อมาถามว่า
เอาซะเบอร์เลย
จากตัวคลิป iNet นะครับถามว่าอาจารย์ประภาสและคุณเบิร์ตสอนสนุกมากค่ะได้ความรู้เยอะเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ผมไม่ค่อยได้สอนเท่าไรนะ <chuckles> ส่วนใหญ่พี่ประภาสครับ สอบถามด้วยค่ะว่า 1หากหุ้นที่เราซื้อมันเคยดีแต่ตอนนี้ไม่ได้มีดีมากเท่าเดิมขาดทุนอยู่ อีก ควรนำเงินไปซื้อเฉลี่ยดีไหมคะ หรือควรนำเงินไปซื้อตัวอื่นที่มีอนาคตดีกว่าคะ
โอ้น่าสนใจนะคำนี้
เอา 2 เลยแล้วกันนะ หากเราซื้อหุ้นตัวหนึ่งและได้กำไรอยู่ปกติอาจารย์ขายออกไปเมื่อไหร่งั้นเอาคำถามแรกก่อน
ทีละคำถามเถอะนะ
หากมันเคยดีแต่ตอนนี้ไม่ได้มีมากเท่าเดิมขาดทุนอยู่ควรนำเงินไปซื้อเฉลี่ยไหมคะ
ความจำไม่ค่อยดีด้วย โอเค
หรือควรไปซื้อตัวอื่นที่มีอนาคตที่ดีกว่านี้
โอเคคือคำถามแรกเนี่ยพี่ว่ามันอาจจะมี ข้อมูลไม่ครบถ้วนเท่าไหร่นะครับ คืออย่างนี้ ถือหุ้นตัวหนึ่งอยู่เมื่อก่อนเคยดีตอนนี้ขาดทุนอยู่ไอ้คำว่าขาดทุนเนี่ยประเด็นคือเราขาดทุนราคาหรือบริษัทอะขาดทุนอ่ะข้อนี้คือคำถามแรกที่อาจจะแบบไม่ครบถ้วนนิดนึงนะก็เลยไม่รู้นะครับแต่สมมุติก่อนแล้วกันว่าสมมุติว่าบริษัทขาดทุนแล้วกันนะตีความแบบนี้ก่อนแล้วกันว่าถ้าบริษัทขาดทุนเนี่ยเรียกว่าไม่ดีหรือเปล่าข้อนี้ก็ไม่มั่นใจด้วยเพราะว่าการที่บริษัทขาดทุนอาจจะเกิดจากปัญหาในระยะสั้นหรือเปล่า อาจจะเกิดจากปัญหาในระยะสั้นหรือเปล่า
อืม
ถ้าบริษัทเนี่ยเจอปัญหาระยะสั้นเช่นวิกฤตเนาะเช่นหุ้นกลุ่มโรงแรมสมมตินะสมมติเฉยๆนะครับใช่เช่นกลุ่มโรงแรมเนี่ยบริษัทขาดทุนก็จริงแต่การลงทุนครับเรามองไปในอนาคตเสมอใช่ไหมฮะวันนี้เนี่ยคือปัจจุบันขาดทุนก็จริงแต่ถ้าอนาคตบริษัทยังมีความสามารถในการบริหารมีความสามารถในการที่จะทำให้เกิดกำไรกลับมาในอนาคตได้เมื่อวิกฤตผ่านพ้นไปพี่คิดว่า อย่างนี้เรียกว่าอนาคตก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ นึกออกไหมอนาคตไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับการที่เขาเจอวิกฤตเนี่ยเป็นเรื่องชั่วคราวการที่เขาเจอวิกฤตเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความเสี่ยงกิจการอยู่แล้วนึกออกไหมซึ่งมันเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นถ้าพี่พิจารณาได้ว่าอนาคตของบริษัทเฮ้ยยังไปได้อยู่ยังเติบโตอยู่ยังดีเหมือนเดิมนะคีย์นะครับคือการศึกษาอนาคต
อืม
ไม่ใช่ดูปัจจุบันนะครับโอเคถ้าเรารู้ว่าอนาคตยังดีเหมือนเดิมนะฮะ
อืม
ราคาหุ้นตกลงมาเพราะบริษัทขาดทุนพี่คิดว่าก็ควรถัวนะ
อืม
ควรซื้อเพิ่มนะครับอันนี้คือคำถามแรกใช่ไหมครับ
ครับ คือสรุปดูที่คุณภาพมันในระยะ
อนาคต
ยาวแล้วก็อนาคตหน่อย ก็ไม่อาจจะไม่ได้ยาวมากหรอกหรือยาวก็ดีใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่า
3-5 ปีอย่างน้อย
เออ3-5ปี
แนะนำนะครับไปดู
คือไอ้คำว่าดีดีหรือไม่ค่อยดีแล้วอะคือคุณภาพไม่ใช่
Opp Day ไม่ใช่งบ
ราคา
ไม่ใช่ราคาหุ้นและไม่ใช่งบด้วย
อา
งบไม่ดีก็ไม่ได้แปลว่าหุ้นไม่ดี ใช่ป่ะ
อืมครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงคำแนะนำคือแนะนำให้ไปดู
อา
Opp Day นะไปดู Opp Day ล่าสุดนี่แหละนะครับไปดู Opp Day ล่าสุดว่าเอ๊ะเขา มีแผนในการแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรแล้วเราคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ไหมหนึ่งละนะครับแล้วก็ ลองดูซิว่าแผนในอนาคตของเขาเนี่ยเขาจะทำอะไรในอนาคต 3-5 ปีข้างหน้านะเชื่อเถอะว่าใน Opp Day เนี่ยผู้บริหารมักจะบอกแผนในอนาคตเสมอนะครับถ้าดู Opp Day ย้อนหลัง1ไตรมาสแล้วยังไม่เห็นแผนอนาคตไม่เป็นไรดูย้อนหลังสัก 2-3 ไตรมาสเนี่ยจะเห็นนะครับ
อืม สั้นกว่าคลิปเราอีกนะครับ Opp Day
เขินเลย
<laughs> เฮ้ยไม่เป็นไร
เขินเลย
ยาวๆก็ไม่ใช่ไม่ดีแหม <chuckles> อา จะพูดจะได้มีกำลังใจ <chuckles> หมายถึงคนดู <chuckles> โอเคคำถามที่2